เป็นตัว 2.4 ตัว Entry นะครับ PRERUNNER นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ Super Flex Suspension ตัวนี้ได้ Super Flex แล้วนะครับ งั้นขับดีนะ นุ่มสบายนะครับ 4 ประตูเนี่ยนุ่มสบายแน่นอนนะครับ แดชบอร์ดนี่เขาจะเป็นแบบพลาสติกฉีกขึ้นรูปเหมือนกันนะ แต่ตัว Entry ตัวใหม่เนี่ยมาพร้อมแดชบอร์ดที่เป็นพลาสติกพ่นสีเงินแล้วคล้ายตัว Mid เลยนะครับ แล้วก็มี gloss black เนี่ยอยู่ด้านล่าง สวยงามแบบนี้นะครับ ใครหากระบะ 4 ประตูโฉมหน้าใหม่ auto รีบเข้ามาดูคันนี้เลย แล้วจะบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยใครหากระบะฟรีดาวน์เข้ามาเลย เพราะอันนี้จัดได้เต็มๆล้นๆเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ เข้ามาอีกแล้วนะครับ รถสวยๆเข้ามาเรื่อยๆทุกวันจริงๆนะ วันนี้ก็เห็นอีกแล้วนะครับ Hilux Revo ตัวนี้สีดำเท่มากนะครับ แล้วที่สำคัญเป็นหน้าใหม่แล้วนะ ตัวนี้หน้าโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ แต่เห็นอะไรไหมไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่ แน่นอนครับ เป็นตัว 2.4 ตัว Entry นะครับ PRERUNNER นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ตัว Entry แต่ที่ดีก็คือเราได้เป็นเกียร์ auto ครับ ตัวนี้เป็น Entry เกียร์ auto เลยนะครับ สมบูรณ์มากนะ รถหน้าใหม่โฉมใหม่นะครับ อันนี้โฉมเดียวกับที่โชว์รูมตั้งป้ายแดงตั้งขายเลยนะ เรามาดูกันนะ คันนี้สภาพสวยมากเจ้าของเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะ warranty ยังเหลืออยู่เต็มๆเลยนะครับ Entry ตัวนี้มีอะไรดีมาดูกันหน้าตาแน่นอนโฉมใหม่หน้ากระจังเบิ่มเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ matte black นะครับ กระจังหน้าแบบ matte black ตัดกับเทาเข้มแบบนี้สวยงามนะครับ โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะ เป็นแบบฮาโลเจนธรรมดานะ เพราะเนื่องจากตัวนี้เป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ ไฟตัดหมอกไม่มีให้นะ อันนี้ไม่มีให้นะเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้น แต่ว่าก็ได้กันชนรูปแบบใหม่นะ ตัวนี้สวยงามนะครับ ดูดีนะครับ สีเต็มอยู่เลยนะครับ สีดำตัวนี้สีเต็มอยู่เลยแล้วรถสวยจริงนะสีดำเนี่ยล้อสำหรับตัว Entry เนี่ยนะครับจะได้เป็นล้อ 17 นิ้วนะครับ จะต่างจากตัว Mid กับตัว High ที่เป็น 18 นิ้ว ตัวนี้จะเป็น 17 นิ้วแต่ลายก็สวยนะ ลายเขาเป็นลาย 6 ก้าน สีออกสีเทาเข้ม สวยงามนะ ตัดกับตัวสีรถสวยเลยนะครับ ยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ ดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยบันไดข้างแน่นอนมาพร้อมเรียบร้อยนะครับ ตัว PRERUNNER นะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ นี่ PRERUNNER Super Flex Suspension ตัวนี้ได้ Super Flex แล้วนะครับ งั้นขับดีนะ นุ่มสบายนะครับ 4 ประตูเนี่ยนุ่มสบายแน่นอนนะครับ ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายจะได้ไฟท้ายทรงใหม่นะ Entry เนี่ย ถึงเป็น Entry แต่ไฟท้ายเขาก็ยังเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ก็คือเปิดมาสวยเลยนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นฝาท้ายมีโลโก้ Hilux Revo แบบนี้นะครับ ไม่มีบอกรุ่นย่อยแล้วนะ รุ่นใหม่เนี่ยไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ มือจับประตูฝาท้ายมีมาให้นะครับ แต่ไม่มีกล้องนะ ตัว Entry ไม่มีกล้องอะไรมาให้นะครับ กันชนมีมาให้เรียบร้อย สภาพสมบูรณ์มากนะกันชน เดี๋ยวเรามาดูสภาพของโครงสร้างภายในดูเป็นยังไงบ้างนะฮะของกระบะนี่นะครับช่วงแบบ นี่ liner สวยมากนะครับ เหมือนจะแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ เป็นของ Aero Class นะครับเนี่ยอย่างดีเลยเนี่ย ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยสภาพสวยจริง และที่สำคัญนี่ด้านใน ซอกเซิร์กเนี่ยเดิมหมดนะครับ ไม่มีรอยเลยนะ เนี่ย liner ไม่แทบจะไม่ได้ใช้ ตัวนี้ไม่มีร่องรอยการขนของเลยนะ สีเดิมรถ คงสภาพเดิมอยู่สวยจริงนะครับ แล้วก็ซีล sealer ของฝาท้ายเดิมนะ สวยงาม ตัวนี้นะครับ ตัว รอย spot นี่ spot เดิมอยู่ครบนะครับ รอย arc อยู่ครบนะครับ รถสวยจริงนะ โครงสร้างเดิมจริงนะ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะครับ รถสภาพเดิมจริงนะครับ เดิมไม่เดิมดูด้านล่างด้วยนะ ด้านล่างสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่โอ้สวยนะ ตัวนี้ด้านล่างสวยจริงนะครับ ช่วงล่างเนี่ยดูเนี่ยดำเงาวับเลยนะครับนี่เรียกว่ารถใช้งานน่าจะต้องใช้งานในเมืองนะ รถอาจจะมีการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเรียกว่าเดิมๆแล้วเหมือนใช้ในเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าสมบูรณ์แค่ไหน เอาละ Entry นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกุญแจแบบพับนะ อันนี้เหมือนตัว Mid จะเป็นกุญแจแบบพับได้แบบนี้นะครับ แบบเสียบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจริง ๆ พื้นฐานเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ตัวนี้ก็หุ้มด้วย เนี่ยเบาะติดเนี่ยนะโลโก้ Revo อย่างนี้เลย Hilux Revo นะ เป็นหนังเทียม แต่ว่าอันเนี้ยเพื่อการดูแลรักษาสภาพเบาะเดิมให้ดีเนี่ย อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เข้ามาดูด้านในกัน เอาละเบาะนั่งสบาย ขอเนี่ยสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ตัว Entry ก็จริงนะ ตัวนี้มาพร้อมกับจอ 4.2 นิ้วเลย รุ่นใหม่เนี่ยตัว Minor Change แล้วเนี่ยจอใหญ่เลยนะครับ เลขไมล์ 94,000 เฮ้ยเยอะเปล่า 94,000สำหรับรถปี 20 นะ ตัวนี้ต้องตีไปประมาณ 2 ปีครึ่งแล้ว เพราะตัวนี้เป็นรถเดือนมิถุนาปี 20 นะครับ ตีไป 2 ปีครึ่งก็ปีหนึ่งวิ่งประมาณ 37,000 นะ ถือว่าโอเคนะ ไม่เยอะไม่น้อยนะ แต่ว่าก็โอเค ถือว่ารถ 94,000 นี่ warranty ยังมีเหลือนะ เพราะรถรุ่นนี้ warranty เขามี 5 ปีแสนโล อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ อันนี้เท่ากับ warranty เนี่ยยังเหลืออีก 50,000 โลเลยนะ ถ้าตามระยะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ภายในตัว Entry เนี่ยจะต่างจากตัว Mid และตัว High ตรงที่ว่านี่ครับแดชบอร์ดนี่เขาจะเป็นแบบพลาสติกฉีกขึ้นรูปเหมือนกันนะ แต่ตัว Entry ตัวใหม่เนี่ยมาพร้อมแดชบอร์ดที่เป็นพลาสติกพ่นสีเงินแล้วคล้ายตัว Mid เลยนะครับ แล้วก็มี gloss black เนี่ยอยู่ด้านล่างสวยงามแบบนี้นะครับ ตัว Entry ใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็จะเรียกว่าเกือบๆจะเป็น Mid เลยก็ว่าได้ ตัวที่เป็นคอนโซลเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยมีคอนโซล2ชั้นนะครับ และชั้นบนเนี่ยมีแอร์ให้แล้วนะ เดิมทีตัว J Plus ไม่มีให้ ตัวนี้ Entry มีมาให้เรียบร้อย เก็บของเย็นได้ ด้านล่างเนี่ยนะครับ มีลิ้นชักขนาดใหญ่ให้ แต่สิ่งที่ต่างคือตรงนี้ครับ จอวิทยุนะ จอวิทยุตัวนี้จะเป็นจอวิทยุแบบทั่วไปเลยนะครับ เรียกว่าจะต่างจากตัว Mid ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เพราะกล้องถอยตัวนี้ไม่มีมาให้นะ นี่ผมเข้าเกียร์ถอยไม่มีมาให้ เพราะเมื่อกี้เราดูฝาท้ายแล้วไม่มีกล้องถอย อันนี้ไม่มีกล้องถอยมาให้นะครับ อันนี้ต้องไปติดตั้งเองเพิ่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่กี่ตังค์แล้วติดตั้งได้ จอจะเป็นจอธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่เป็น touch screen ใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับ วิทยุเป็น touch screen นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธก็กดเข้าบลูทูธอย่างนี้เลยเป็น touch screen นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ที่ดีก็คือตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Smart Device Link ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อพวกสมาร์ทโฟนได้นะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ อันนี้โอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีนี่ช่องเชื่อมต่อ USB นะ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มีจัดเต็มมาให้ไม่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัว Entry ก็ตามไม่มีกล้องเท่านั้นเองนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับแอร์นะครับ ตามมาตรฐานเหมือนตัว Mid นะ จะเป็นปรับแอร์แบบ manual นะครับ และแอร์ของ Nippon Denso ไม่ต้องห่วงเย็นสบายนะครับ ด้านล่างลงมาเอกลักษณ์ของ Revo อีกอย่างคือนี่ครับ Power Outlet 2 ตำแหน่ง อันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงคันเกียร์จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงคอนโซลกลางแล้วก็จะมีอีก 2 ตำแหน่งให้นะ อันนี้มีมาเยอะเลย เป็น 4 ตำแหน่งรวมเป็น 4 ตำแหน่งนะครับ ด้านข้างคนขับแล้วก็ด้านข้างคนนั่งนะครับ ส่วนเกียร์ตัวนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยจุดเด่นเขาอยู่ตรงนี้แหละ Entry ก็จริงแต่เป็นเกียร์ auto 6 speed ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อย ใครจะหากระบะใช้งานในเมืองราคาไม่แพงคันนี้เลยครับ เพราะคันนี้เนี่ยได้เกียร์อัตโนมัติ 6 speed พร้อม Sport Mode Shift Up Shift Down ได้นะ ส่วน Handbrake เป็นเบรกมือแบบ manual นะครับ อันนี้เบรกมือ manual ใช้งานง่าย ตรงที่พนักพิงแขนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะ เนื่องจากเขาไม่ได้หุ้มเหมือนเบาะ แต่นี้เป็นผ้าสภาพดีนะครับ ลายเดียวกับเบาะนั่นแหละ สีดำนะครับ แต่ว่าไม่ได้หุ้มมาเหมือนเบาะแค่นั้นเองนะครับ ข้างในเนี่ยมีที่เก็บของขนาดไซส์กำลังดีให้อยู่นะ อันนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะ พวงมาลัยตัวนี้จะต่างจากตัว Mid ตรงพวงมาลัยเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยแบบยูรีเทนนะยังไม่ใช่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบขึ้นรูปธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีนะ เปรียบเทียบกับหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็ส่วน multifunction พวงมาลัยเนี่ยมีมาให้แล้วนะ Entry ก็จริงมีมาให้ 2 ข้างเลย อันนี้เจ๋งนะครับ ผมว่าดีนะ Entry ตัวนี้ไม่งกออปชันเลยนะครับ นี่มี ปุ่มปรับวิทยุจากปุ่มนี้ Voice Control วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เลยนะ ส่วนด้านนี้ด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มนี่ ตรงนี้ที่ผมชอบคือมีจอ Multi Function Display ขนาดใหญ่ 4.2 นิ้วให้เลย ตอนนี้มันเจ๋งอ่ะ คือผมบอกให้เลยว่า Entry รุ่นใหม่เนี่ย Minor Change เนี่ยไม่ขี้เหนียวแล้วนะ อันนี้ให้เยอะกว่าตัว E รุ่นเก่าอีกนะครับ อันนี้ผมถือว่าเจ๋งเลยนะ มีข้อมูลต่างๆเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการบริโภคน้ำมัน น้ำมันคงเหลือนะครับ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งไปนะ อันนี้มีครบถ้วนเลย อันนี้ ผมว่า Entry ตัวนี้จัดเต็มจริงนะ ถือว่าโอเคมาก เบาะนั่งไม่ต้องห่วงนะ นั่งสบายนะ Revo เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังแน่นอนอึ๊บ อันนี้ขึ้นมานั่งนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอย สบายอยู่แล้ว Revo นั่งสบายจริงนะครับนั่งสบายสุดแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของ Revo ที่มีให้เนี่ยมีมาครบนะครับตัวนี้เนี่ยมีกระเป๋าให้แต่มันเป็นเบาะที่หุ้มไปชั้นอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับแต่เขาก็ยังมีกระเป๋ามาให้ฮุกเกี่ยวของจริงมีมาให้นะอยู่ด้านหลังเบาะอันนี้มันหุ้มด้วยนั่นเลยไม่ได้ใช้ฮุกเกี่ยวของแต่ก็ยังมีกระเป๋ามาให้นะครับส่วนที่เท้าแขนเนี่ยก็มีมาให้นะแต่ว่าตัวนี้เนื่องจากหุ้มด้วยหนังอย่างดีเลยนะครับอันนี้เขาก็ต้องเปิดซะหน่อยหนึ่ง นี่นะครับแล้วก็สามารถเอาลงมาได้นะนี่หุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะครับ เนี่ยเจ้าของเขาเอาใจใส่นะรักษารถดีเนี่ยผมแกะมาเนี่ยผมเชื่อเลยเบาะด้านในเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับเบาะผ้า เนี่ยหุ้มอย่างดีเลยนะก็ถือว่าโอเคนะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยด้วย อันนี้ดีนะครับเนี่ยใช้คนใช้รถรักษาจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วรถคันนี้เจ้าของใช้รักษาแน่นอนนะครับเนี่ย เบาะสมบูรณ์จริงๆนะครับก็นั่งสบายนะตำแหน่งการนั่งก็ดีเสียอย่างเดียวคือมันไม่มีอะไรเลยตรงคอนโซลกลางตรงเนี้ยนะช่องแอร์ก็ไม่มีช่องเสียบ USB อะไรไม่มีให้อันนี้ช่วยไม่ได้และตัวมิดก็ไม่มีให้ <laughs> น่าเสียดายนะตัวนี้ผมเชื่อว่า Revo ตัวใหม่เนี่ยเขาคงพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับแต่โดยรวมนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องการพับเบาะนะครับ ตัวนี้พับเบาะเขาก็ยังพับได้นะอันนี้ถือว่าเขาก็มีจัดเตรียมมาให้นะครับก็สามารถเกี่ยวแล้วก็พับเบาะแบบ40 60 ได้เลยนะครับอันนี้40นะหรือจะมีคนนั่งก็ยังเก็บของตรงนี้ได้นะครับอันนี้โอเคตามสไตล์ Revo อยู่แล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องคันนี้นะครับแน่นอนใช้เครื่องยนต์มาตรฐานเดียวกันหมดนะไม่ว่าจะเป็น Entry Mid High นะครับของเครื่อง 2004 ตัวนี้คือเครื่องรหัส 2GD นะครับ150 ม้านะทนทานเป็น Common Rail อยู่แล้วบวกเทอร์โบแปรผัน 150 ม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตรก็เยอะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นอันนี้โอเคเลยแล้วก็ maintenance ดูแลรักษาง่ายไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะครับใช้งานง่ายเลยนะครับ แล้วก็สภาพเครื่องห้องเครื่องนี่ดูสมบูรณ์นะ plate เป็นเดือน June ปี 20 ก็ลดอย่างที่ผมบอกนะประมาณ2ปีครึ่งนะครับวิ่งอยู่ปีหนึ่งประมาณ 35,000 36,000 อยู่ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์โครงสร้างก็สมบูรณ์นะน็อตเนิร์ดเดิมนะครับแล้วก็ sealer เดิมหมดนะครับ นะรถสวยนะคานอันนี้เดิมหมดเหมือนกันนะครับถือว่าสมบูรณ์นะรถคันนี้ใครได้ไปน่าจะโชคดีใครหากระบะ4ประตูโฉมหน้าใหม่ auto รีบเข้ามาดูคันนี้เลยเพราะราคาคุ้มมากเดี๋ยวให้ดูราคากัน รถคันนี้นะออกห้างเนี่ย ป้ายแดงเนี่ย 850,000 เลยนะครับคันนี้เนี่ย 850,000 เลยนะวันนี้รถผ่านไป2ปีกว่า ราคาเหลือเท่าไหร่มาดูกัน 699,000 บาทนะครับโอ้สำหรับรถกระบะเกียร์ auto 699,000 บาทโอเคนะ save ไปแล้ว 150,000 แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วจะบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยใครหากระบะฟรีดาวเข้ามาเลยเพราะอันนี้จัดได้เต็มเต็มล้นๆเลยนะครับใครหากระบะฟรีดาวคันนี้ไม่ควรพลาดนะแล้วได้สภาพแบบนี้นะโฉมใหม่หน้าใหม่แบบนี้ออปชั่นแบบนี้นี่ข้างในเนี่ยเมื่อกี้เราให้ดูนะช่วงล่างสะอาดกริบ ห้องเครื่องสะอาดกริบภายในสะอาดกริบใครหารถกริบกริบคันนี้ต้องรีบเข้ามาจับจองกันนะครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราโดยเฉพาะกระบะ4ประตูเข้ามาทุกวันสวยๆทุกคันการันตีนะครับก็รีบเข้ามาจับจองกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่ต้องการจะติดต่อฝ่ายขายผมมีช่องทางติดต่อฝ่ายขายด้านล่างนะครับรีบเข้ามาจับจองนะพร้อม QR code ให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากติดตามรถสวยๆที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ